เบลล่าราณีนะครับล่าสุดไปออกงานพร้อมโมเมนต์ที่แฟนๆอยากเห็นมากที่สุดนะครับกับการร่วมเฟรมกับคุณพ่อของแฟนนะครับหนุ่มวิลชวิณเจียรวนนท์เป็นครั้งแรกโดยสาวเบลล่านะครับได้โพสต์ขณะไปร่วมงานนะครับ Grand Opening Wonder Blue นะครับที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเก่าอยุธยานะครับหนึ่งเดียวในโลกแห่งมนต์เสน่ห์ของอยุธยาทำให้มีโมเมนต์นะครับนางเอกสาวเนี่ยได้ร่วมเฟรมกับคุณพ่อของหนุ่มวิลชวิณคือขจรเจียรวนนท์กรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับท่ามกลางแฟนๆเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายงานนี้นะครับเหล่าแฟนๆเนี่ยโอ้โหถูกใจกันอย่างมากเลยนะครับเหมือนเป็นการถ่ายรูปครอบครัวเลยครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวเลยนะครับล่าสุดนิกกี้เนี่ยก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มอบดอกกุหลาบนะครับให้กับอดีตแฟนสาวอย่างก้อยนะครับโดยเจ้าตัวได้บอกว่าส่งดอกไม้ให้น้องก้อยเรามีลูกสาวอยู่คนเดียวคือน้องไนล่าที่อยู่กับก้อยเลยส่งไปให้ทีเดียวเขาแค่พิมพ์มาถามว่าได้ส่งดอกไม้มาไหมเพราะไม่ได้เขียนชื่อเพราะส่งไปที่บ้านเฉยๆปีนี้ไม่รู้จะส่งให้ใครเพราะเขาไม่ทิ้งหมาเราเขาขยันทำงานเผื่อจะเลี้ยงเราตอนแก่ก็เลยทำดีกับเขาหน่อยผมสั่งหมาห้ามตายเพราะเวลาคุยกับก้อยเนี่ยจะคุยเรื่องเดียวคือเรื่องหมาไม่งั้นเนี่ยก็จะไม่ได้คุยเขาไม่ได้งงนะเขาแค่ถามเฉยๆว่าต้องเป็นเธอแน่ๆปีนี้ส่งมาช่อเดียวสมัยก่อนน่ะส่งมาสามช่อแต่ปีนี้เนี่ยก้อยกับหมาเป็นดอกกุหลาบสีชมพูเขาเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วปกติเนี่ยก้อยจะซื้อให้แม่และแม่เนี่ยก็จะซื้อให้เขาและเขาเนี่ยเป็นคนไม่ทิ้งดอกไม้อยู่แล้วไม่รอให้ใจอ่อนครับไม่เคยคุยกันเรื่องนี้จริงๆคุยแต่เรื่องหมาเนี่ยอย่าพอพี่เอาไปลงนะมันก็มีคนอื่นมาบอกว่าก้อยหนีไปก้อยหนีไปเขามีงานเยอะเขาสวยขึ้นเราก็ดีใจด้วยเรา support เขาตลอดเราไม่อยากเสียกัลยาณมิตรที่ดีไปส่วนเรื่องที่เขาจะมีคนคุยอ่ะเราก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งกับเขาฮันแน่เชื่อว่าหลายคนนะครับก็อยากให้หนุ่มนิกกี้เนี่ยไปคืนดีกับก้อยและก็มีอีกหลายคนนะครับที่ไม่อยากให้นิกกี้เนี่ยเข้าไปยุ่งแล้วเดี๋ยวทำให้ก้อยเขาเสียใจอีกก็ไม่เป็นไรครับคุยกันไปในระยะนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเปลี่ยนใจเนี่ยก็น่าจะกลับมาจีบได้นะครับ